จึงเป็นที่มาของดราม่าถล่มทางด้านแม่ว่า ใช้ให้ลุงพลทำทุกอย่าง สุดท้ายสงสัยลุง กระแสจึงตีกลับอย่างถาโถมมายังลุงพล จากที่เคยสงสารผู้สูญเสีย แต่ดันกลับมาสงสารลุงพลแทน ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นลุงพลก็ถูกค้นบ้าน หรือรถกระบะ โดยมีนายเสริมมาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรวจสอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระสอบปุ๋ย รถกระบะ กางเกงยีน ถุงมือ และอื่นๆ ซึ่งก็สร้างความเครียดให้กับลุงพลและป้าแตนอย่างมาก ยี่สิบห้า เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำและเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เพื่อไปตรวจสอบ จากชาวบ้านที่คิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง และได้เก็บขนสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว หนู ไปตรวจสอบ ยี่สิบหก หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหน้าที่ก็ได้มาขอตรวจสอบ กล้องติดรถของนายเสริม ซึ่งผ่านมานานแล้ว จากวันที่น้องหาย ทำไมเพิ่งมาขอตรวจสอบ ยี่สิบเจ็ด ด้านนายนรินทร์ที่ได้ถูกกล่าวหาว่าทำอนาจารเด็ก ก็ได้ถูกหมายจับ และภายหลังก็ได้ประกันตัวออกมา ได้ไปออกรายการหนึ่งที่กรุงเทพ ระบุว่าสงสัยลุงพล ภรรยาดึงขากางเกงว่า อย่าไปเอ่ยชื่อเขา เลยเพียงแค่บอกว่าคนใกล้ชิดน้อง ยี่สิบแปด ด้านนายชัยพลวิภา ซึ่งมีความเครียดว่าตนเองอาจเป็นแพะในคดีนี้ จึงโกนหัวและกราบแม่ และบอกว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด พร้อมจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์เสมอ ทางด้านพ่อนายชัยพลเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่เชื่อว่าลูกจะเป็นคนทำ แต่ถ้าทำจริง ตนจะไม่ประกันตัว ให้รับผลกรรมไป ยี่สิบเก้า หมอปลาได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง เพื่อให้เข้ามาดูที่หมู่บ้านกกอก เมื่อมาถึงก็ไม่เจอกับเจ้าหน้าที่ท่านนั้น ทราบภายหลังว่ามีนักข่าวติดต่อมา เพื่อให้หมอปลามาช่วยดู เมื่อหมอปลาเดินทางมาถึงหมู่บ้านกกอก ก็แวะไปหาพ่อแม่น้อง แต่วันนั้นพ่อแม่ไม่อยู่ เลยได้พูดคุยกับยายสมควรและญาติที่อยู่บ้าน พร้อมทั้งปลอบใจและขอไปดูชั้นสองของบ้านนางสาวิตรี หลายคนคงเห็นคลิปแล้ว หมอปลาไม่พูดอะไรมาก ตอนแรกก่อนขึ้นไปบอกว่า วันนี้จะยังไม่ขึ้นไปดูจุดพบร่างน้อง แต่เมื่อกลับลงมาจากชั้นสองของบ้าน ได้บอกนักข่าวว่า ช่วยพาขึ้นไปดูจุดบริเวณที่พบศพน้องหน่อย วงเล็บ หมอปลาเห็นอะไรหรือไม่ สามสิบ หลังจากนั้นหมอปลาได้เดินทางมาที่บ้านยายถอน เห็นลุงพลนอนอยู่ที่เปล สภาพอิดโรย ซูบผอม มีการพูดคุยให้กำลังใจกัน พร้อมทั้งเดินไปที่บ้านลุงพล พร้อมทีมข่าวที่เกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่ เมื่อไปถึงก็ตกตะลึงกับสภาพบ้านที่มีเพียงป้ายโฆษณาเป็นฝากั้น กันลมกันฝน จึงเกิดเป็นภาพที่น่าสงสารขึ้นมาเมื่อได้พบเห็น สามสิบเอ็ด หลังจากนั้นหมอปลาได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า มั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ร้าย โดยตนเองประกาศยืนยันว่าถ้าหมายจับมาออกที่ลุงพล ตนเองพร้อมนำโฉนดที่ดินจากการประมูลมูลค่าร่วมกว่า สิบ ล้านบาท มาช่วยประกันลุงพลออกมาเพื่อต่อสู้ในชั้นศาล สามสิบสอง ความมั่นใจในตัวลุงพลที่หมอปลามีให้ เกินร้อย หลังจากภาพเหตุการณ์ที่ถูกถ่ายทอดออกไป ก็มีคนไทยจากในและต่างประเทศ ได้ช่วยกันให้กำลังใจ ล้นหลาม ทั้งสร้างบ้านให้ งบสร้างจนเสร็จ ประมาณ สามแสน กว่า พร้อมทั้งมี เอฟ ซี สั่งเฟอร์นิเจอร์ สั่งสิ่งของต่างๆ มาเยี่ยม พร้อมส่งกำลังใจให้ไม่ขาดสาย หมอปลาและคุณน้ำฟ้าช่วยเหลือไม่ขาดสายเช่นกัน ถึงขนาดหมอปลาพาไปไหว้พ่อหมอปลา แล้วบอกว่าตอนนี้ตนเองกับลุงพลเป็นพี่น้องกันแล้ว มีอะไรก็จะช่วยเหลือกันตลอดไป สามสิบสาม จากนั้นไม่นาน อุบวิริยะนักปั้นดาราก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงลุงกับป้าเข้าสู่วงการเดินแบบ และมีสปอนเซอร์ติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์ จนดูเหมือนว่าชีวิตที่เคยคิดว่าหมดหวังแล้ว วันนี้กลับดังเป็นพลุ ทั้งงานถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ ร่วมกับจินตลาพูนลาภ และได้ร่วมคอนเสิร์ต ในงานวันไหว้ศาลพญาเต่างอย จากนั้นความดังของลุงพลก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆ มีงานคอนเสิร์ต ร่วมกับหญิงลีศรีจุมพล และมีงานหลายอย่างติดต่อเข้ามา อาทิ ออกรายการสัมภาษณ์ต่างๆ รวมทั้งเกมโชว์ วงเล็บ ที่สุดท้ายแล้วทางช่องสั่งงดออกอากาศ โดยไม่ได้แจ้งสาเหตุ สามสิบสี่ ความนิยมชมชอบในตัวลุงพลยังคงมีต่อเนื่อง ด้วยบุคลิกที่ซื่อๆ สุภาพ พูดน้อย จึงทำให้ผู้คนแห่มาให้กำลังใจกันจากทั่วประเทศ ถึงขนาดต้องจัดสรรพื้นที่ทำตลาดน้อยให้เป็นระบบระเบียบ เพื่อรองรับบรรดา เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมเยือน สร้างรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ยิ่งมี เอฟ ซี มาหาเยอะ รายได้ชาวบ้านก็ดีขึ้น ได้ลืมตาอ้าปากกันบ้าง สามสิบห้า ทางด้านผู้สูญเสีย คือพ่อแม่น้อง หลังจากที่ได้ไปสัมภาษณ์ในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ได้ถูกกระแสตีกลับ ดราม่าถล่มว่าให้ร้ายลุงพล ทั้งๆที่ช่วยเหลือมาตลอด จนเกิดมี เอฟ ซี ของทั้งสองฝ่าย โพสต์ถกเถียงกันไปมา ทั้งฝั่งที่เชียร์ฝ่ายผู้สูญเสีย และฝั่งที่เชียร์ผู้ต้องสงสัยกันรายวัน ต่างฝ่ายก็ต่างขุดคุยพิรุธต่างๆ ของทั้งฝั่งแม่และฝั่งลุงพลมาถกเถียงกัน สามสิบหก ความดังของลุงพลยังต่อเนื่อง จนมีอีกกลุ่มคนที่ออกมาตั้งแฮชแท็กแบนลุงพลว่าคดีเด็กหายแต่ทำให้คนคนหนึ่งดังไม่ยุติธรรมกับคนตาย คดีไม่มีความคืบหน้า มีแต่ดราม่าเถียงกันไปมาน่าเบื่อ สำหรับคนภายนอก ส่วนคนที่ติดตามคดีก็ยังรอคำตอบว่าเมื่อไหร่จะจับตัวคนร้ายได้สักที สามสิบเจ็ด หลังจากคดีได้ดำเนินมาระยะหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สามารถออกหมายจับใครได้ จึงมีการตั้งรางวัลนำจับ ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลุงพล หนึ่งแสนบาท สอง คุณอุ๊บวิริยะ หนึ่งแสนบาท สาม หมอปลา ห้าหมื่นบาท สี่ สารวัตรแรมโบ้ สองหมื่นบาท ห้า เพจอย่าหาทำ สามหมื่นบาท หก เจ้าของธุรกิจกาแฟ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เจ็ด คุณอำนวยดับเพลิง สองหมื่นบาท แปด มีผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สมทบทุนผ่านหมอปลามาอีก จำนวนกว่าแสนบาท ซึ่งภายหลังรวมแล้วรางวัลนำจับสูงถึง ห้าแสนเก้าหมื่น บาท เกือบ หกแสน สามสิบแปด กระแสเรื่องราวเกี่ยวกับคดีถูกพูดถึงอีกครั้ง เมื่อมีการแถลงข่าวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าสาเหตุการตายของน้อง คือ หนึ่ง มีคนลักพาตัวออกไปจากบ้าน น้องไม่สามารถขึ้นไปตายบนเขาเองได้ สอง คาดว่าขาดอาหาร และขาดน้ำ จึงเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต สาม คนร้ายต้องมีความใกล้ชิดกับครอบครัวน้อง เพราะกางเกงที่เจอ พร้อมทั้งเส้นขนที่ตกอยู่บริเวณใกล้เคียงกับศพ เป็นเส้นขนที่มี ดี เอ็น เอ เกี่ยวพันกับญาติทางฝ่ายแม่ที่เป็นผู้หญิง สี่ เรื่องที่มีการสงสัยนายชัยพลวิภานั้น ผบ.ตร.บอกว่าให้ไปถามคนที่มอบตำแหน่งนี้ให้เขา เพราะตำรวจยังไม่เคยระบุว่าใครคือผู้ต้องสงสัย ห้า ความคืบหน้าทางคดีมาถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลืออีกเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากเส้นขน พร้อมทั้งกล่าวว่าขนเส้นนี้เป็นของใคร คนคนนั้นต้องตอบคำถามให้ได้ว่าขนเส้นนี้ไปอยู่ที่ศพน้องได้อย่างไร พร้อมทั้งทิ้งคำพูดน่าคิดไว้ว่าขอให้คนร้ายนอนเครียดต่อไป เพราะเราไม่ทิ้งคดี สามสิบเก้า หลังจากผบ.ตร.แถลงข่าวไปในวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกสาม วันต่อมาแม่น้องชมพู่ก็ได้เปิดร้านขายผ้าพื้นเมืองที่บ้านตาชาญยายสมควร พร้อมไลฟ์สด ซึ่งมีทั้งคนที่ให้กำลังใจติดต่อขอซื้อสินค้า และคนที่เข้าไปคอมเมนต์โจมตี สี่สิบ จากนั้นนาแต่ได้ไลฟ์สดช่อง YouTube เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ เล่านิทานซึ่งออกแนวพาดพิงถึงบุคคลอื่น เพียงแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆ ก็มีทัวร์มาลงนะแต่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา สี่สิบเอ็ด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีข้อพิรุธและสงสัยหลายสิบประเด็น ที่ยังไม่เคยมีคำตอบไหนตอบให้คนตามข่าวอย่างเราๆท่านๆ ได้กระจ่างกันสักข้อ ทั้งเรื่องกางเกงน้องที่จำผิด วันนั้นสีนั้น วันนี้สีนี้ แต่วันที่เจอกลายเป็นอีกสี ประเด็นที่ทำไมไม่กล้าขึ้นไปนอนชั้นสองของบ้านอีกเลย ประเด็นที่คดีนี้ทำไมไม่มีใครกล้าพูดความจริง ซึ่งก็เดากันไปต่างๆนานา รวมทั้งไลน์ปลอมผบตรที่ส่งมาขู่ เจ้าหน้าที่ที่ส่งเค้กไปฉลองวันเกิดให้น้องสดิ้งหลังจากน้องชมพู่เสียไม่นาน ปมแค้นส่วนตัว ปมขัดผลประโยชน์ ปมอิทธิพลในพื้นที่ ทุกครั้งที่แม่ให้สัมภาษณ์จะต้องมีความเคลือบแคลงใจให้ผู้คนเสมอ เพราะพูดไม่เคยตรงกัน จนหลังๆ แม่เพียงแค่บอกว่าให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว ขอไม่พูดอะไรอีก และตนเองติดต่อพูดคุยถามไถ่กับเจ้าหน้าที่มาตลอด สี่สิบสอง ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังถูกลืม เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ที่เหลือให้ยังตามกันอยู่ ก็มีเพียงแต่ความดัง ยิ่งกว่าดาราของลุงพลที่มียูทูบเบอร์ตามติดชีวิตในทุกๆวัน จนกลายเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์ย่อมๆ สี่สิบสาม ฝั่งแม่น้องก็หาเลี้ยงครอบครัว ด้วยการขายผ้า รับจ้างทั่วไป จนมีกระแสดังขึ้นมาอีกครั้ง จากกรณีข้าวเปลือกสามตัน ที่นางสาวิตรีระบุว่ามีผู้การนพสินท่านใจดีส่งข้าวมาให้ ชาวเน็ตจึงมีคำถามว่าให้เรื่องอะไรตั้งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกระสอบ สาวความกันไปมา ขุดคุยว่าเรื่องจริงคืออะไร ใครให้กันแน่ เพราะทางผู้การก็บอกว่าไม่ใช่ตนที่ให้ แต่ไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ข่าวใดๆ มีเพียงเพจจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์บอกว่าได้สอบถามไปยังท่าน แต่ท่านปฏิเสธว่าท่านไม่ได้ให้ เพียงแต่มีคนใจดีไม่ประสงค์ออกนามขอให้ผ่านท่าน ส่วนด้านโรงสีก็ไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆ จึงมีคำถามมากมายจากชาวเน็ตว่าทำไม อะไร จากนั้นไม่นานนางสาวิตรีก็ได้ลบโพสต์ออก และไม่กล่าวถึงอีกเลย ซึ่งภายหลังได้ยื่นเรื่องฟ้องจักรีว่าทำให้ตนเองเสื่อมเสียชื่อเสียง